และสำหรับเพลงต่อไปนะคะ จะพาพี่ๆไปเที่ยวจังหวัดแพร่ค่ะ หลายคนที่เดินทางทางรถไปเที่ยวจังหวัดภาคเหนือนะคะ ก็จะได้ผ่านเมืองแพร่แต่จริงๆแล้วจังหวัดแพร่ของเรานะคะ มีวัฒนธรรมมีธรรมชาติที่สวยงามเช่นเดียวกัน เดี๋ยวมาลองฟังเพลงเวียงโกศัยของจังหวัดแพร่ดูค่ะ วันนี้นักร้องอาจจะตื่นเต้นไปหน่อยนะคะ เป็นมือสมัครเล่นโอเค จอแห่แต่สีเมือง รุ่งเรืองโกไสนครเวียงเก่าก่อนแสนอาวรณ์ใจ ดินกี่เก่า เล่า ตำนานสร้างชื่อ วาน รบวานเวียงใจ ไว้สาพยาแสนชัย คนโกใสน้ำใจงดงาม แต่เคย เมืองสาวงาม ลือนามตำนานพระรอฉันไปพอทำผาลังคอย เจิญไว้ มาแพ้เมืองผี วัด มีพระบาทเลิศลอย ไม่สน เฮามีบ่ลอยกลางดงดอยน้ำตก ใส แม่ยม ไหลรอไป เย็นดังใจ เฮา ย้อน สะดอง มองปีใหม่ งดงามดังหัวแม่ป้อ ใน ขอฟ้องรำกันไป สุดแสนเมืองแดนใด ใจซอใหญ่ ฟ้อง แอ ตกโกแส อ่อนแข แอนฟ้องไป งามสมใจ สิ้นและสิ้น กา เจิญตา มาแอว มาแว คนเมืองแปร เช่นป่า บา ขอ ท่านสุขสำราญ พี่น้องวงวานเชิญท่านมาแอว ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ